สังเกตอาการกล้ามเนื้ออักเสบที่คอแบบง่ายๆ ก่อนลุกลามเป็นเรื้อรัง กล้ามเนื้อบริเวณคอ คือโครงสร้างสำคัญที่ช่วยพยุงศีรษะ และควบคุมการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน แต่ในชีวิตยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยการนั่งทำงานหน้าจอ การก้มเล่นโทรศัพท์ หรือการนอนผิดท่า ทำให้หลายคนเริ่มเผชิญกับอาการกล้ามเนื้ออักเสบที่คอโดยไม่รู้ตัว หากไม่สังเกตและดูแลตั้งแต่ระยะแรก อาการอาจลุกลามไปสู่ภาวะคอเสื่อม เส้นประสาทกดทับ หรือปวดศีรษะเรื้อรังได้ในอนาคตได้ค่ะ 5 สัญญาณเบื้องต้นของกล้ามเนื้ออักเสบที่คอ 1. ปวดเฉพาะจุดข้างคอหรือท้ายทอย โดยเฉพาะหลังตื่นนอนหรืออยู่ในท่าทางเดิมนานๆ 2. ขยับคอแล้วรู้สึกฝืด ตึง หรือเคลื่อนไหวไม่สุด เช่น เอี้ยวไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วรู้สึกตึงมากกว่าปกติ 3. มีอาการปวดร้าวไปยังบ่า ไหล่ หรือสะบัก อาการเหล่านี้มักบ่งบอกว่าการอักเสบเริ่มลุกลามไปยังกล้ามเนื้อข้างเคียง 4. คลำแล้วเจอก้อนแข็งหรือแน่น ๆ ใต้ผิวหนังบริเวณคอ ซึ่งอาจเป็นจุดกดเจ็บที่สะสมความตึงเครียดของกล้ามเนื้อไว้ 5. ปวดศีรษะร่วมกับอาการตึงคอ โดยเฉพาะปวดแบบตื้อ หนัก หรือปวดขึ้นขมับ ปวดท้ายทอย แม้จะเป็นอาการที่ดูไม่รุนแรงในระยะแรก แต่หากปล่อยให้กล้ามเนื้ออักเสบสะสม จะส่งผลต่อระบบไหลเวียนโลหิต และการทำงานของเส้นประสาทในบริเวณต้นคอ ซึ่งอาจพัฒนาไปเป็นอาการเรื้อรัง เช่น คอเสื่อมก่อนวัย เส้นประสาทกดทับ ปวดศีรษะจากกล้ามเนื้อคอ ที่ Siri Care Center เราเข้าใจว่ากล้ามเนื้อคอคือจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหว และส่งผลถึงระบบประสาทโดยตรง เราจึงออกแบบการดูแลเฉพาะบุคคลสำหรับผู้ที่มีอาการกล้ามเนื้อคออักเสบ การขยี้เส้น เขย่เส้น กดจุดคลายกล้ามเนื้อที่อักเสบเฉพาะแนว การกัวซาเพื่อเปิดระบบไหลเวียน ลดการตึงสะสม และระบายของเสีย การปรับสมดุลกล้ามเนื้อคอ บ่า ไหล่ โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน อินบ็อกซ์สนใจทดลองการกัวซา ขยี้เส้น เขย่เส้น เฉพาะจุดที่ Siri Care Center สถาบันสร้างอาชีพ ปรึกษาและนัดหมายได้ที่ Siri Care Center ซอยศรีนครินทร์ 40 ตรงข้ามซีคอนสแควร์ เปิดทำการทุกวันเวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา แนะนำจองคิวก่อนนะคะ เนื่องจากทางสถาบันค่อนข้างแน่นมากค่ะ